สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่พี่อามก้ไทยเช่นเดิมนะวันนี้พี่มาเล่นเน็กบอดนะครับผมเน็กบอดก็ที่ตัวเกมเนี่ยมันจะคล้ายกับเกม G Mo d นะก็คือจะเป็นแบบว่าเลือกตัวผีอะ่ะแล้วเราก็วิ่งหนีเขานะครับผมวิ่งหนีให้ได้นานที่สุดจนกว่ามันจะผ่านด่านนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองเลือกเป็นไอตัวหน้าใหญ่ก่อนนะตัวแรกอยู่ไหนวะเนีย่ยเห็นเวลาข้างบนไหมเวลาข้างบนด้านซ้ายบนอะ่ะอุ้ยเจอตโอ้โหโอเคแต่มันจะวิ่งช้าหน่อยนะทั้งทั้ง ต้มงวัดข้งเราวิ่งช้าโอเคโอเคเราต้องวิ่งอุ้ยไม่น่าหันเลยซุดเซิร์ฟกันซุเซิร์ฟกันตาแรกโอเคตาแรกอย่าจริงจังเนี่ยเห็นเวลาข้างบนบนมุมซ้ายไหมถ้าสมมติว่าเราทําเวลาได้นานที่สุดมันถึงจะปลดล็อกตัวละครให้เหลนานะผมแต่พี่เลือกไปตัวนี้ไม่รู้ว่าใครบ้างนะต้องหาที่แบบ เอ้ยพึ่งต้องหาที่แบบปเป็นแบบซอแกแซกหูทางตรงนี้โดนโดนนั่นเนี่ยโอ้โหว่าแล้วตรงยาวเกินโอเคโอ้แอลังเสาเฮ้ยชียหลอนหน้าโคตรดีห <c oughs> <c oughs> นาดด้าโคตรดีทุกคน เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเลี้ยวขอเลี้ยวขอเลี้ยวขอเลีออเล้ยวโอ้โหไม่ทันโอ้โยได้เวลาสามสิบเจ็ดวิวินานอยู่น,นะเออเป็นตัวนี้ไหมไอตัวไม่มีหน้าโอ้โมาเจอเลยอีกกรโดนดนีวะเฮ้ยเพิ่วเพ้่วเพิ่วเอาเฮ้ยออกมาก็ทางเดิมดีกว่าโอ้ตาน,นี้ตายวะ่ะตาน,นี้ตายง่ายมาก ไอตัวนี้เอาใหม่ใหม่ใหมม่เอาใหม่เอาใหม่ ыш, ม ыш, ม ыш. ตัวเดิมเป็นตัวเดิมเดี๋ยวต้องหาที่แบบว่าหูยมันวิ่งเร็วจังวะตัวนี้ต้องหาที่แบบมันมีเสาเยอะๆจุกจุกจุกเอ้ยอ่าเขาเอ้ยติดโอเคโอเคเอ้ยเสียโอย้ยเข้านี้อ่าเข้าไม่ได้ดิเอ้ยทางตัน มันคงอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมไม่ใช่แบบเราวิ่งเร็วเกินแล้วแบบไปเจอมันพอดีโอ้โอเคมันอยู่ข้างหลังอ้ยเวลาโอเคเวลาฐามที่แปดวิทุกคนสี่สิบวิแล้วเอ้ยสี่สิบวิแล้วโอ้โหเย่เหไหมวิ่งนานเกินวิ่งแบบวิ่งเร็วเกินจนไปเจอมันอยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย โอโหคคคึึึอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหตาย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 โอ้โหจะตายกีย่วิวะโอ้โหหกสิบหกวิหนึ่งนาทีนะผมหนึ่งนาทีกับไอ้หกวิโอ้โห,ว,ว,โโหวิ่งได้น,นานอ,อยู่นะโอเคเดี๋ยวพี่จะปลดล็อกตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกตัวนี้โอ้โหมีหลายตัวอยู่นะมีคุณยายแกมม่าด้วยมีิดล็อก้วยท,ทุกคน เอา้ากูจะปลดล็อกตัวล็อกปลดล็อกตัวอะไรวะเนี่ยเอามาตัวนี้ก็ได้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาคือไข่นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอยเสียงเสียงอยู่ใกล้มากเฮ้ยโอ้ทางตรงอย่างนีก็ตายดิโอุยมันหยุดด้วยมาสตันมาทุกคนมาสตันนะ มันสตันมันชนเราปุ๊บแล้วมันก็หยุดสตันเลยโอเคเราเลือกตัวใหม่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แบบมันน่าจะแบบวิ่งนะมันน่าจะวิ่งอุ้ยทางตันจิบหายแล้วโอ้พนักงานออฟฟิศแบบหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเฮ้ยเอ้ตัวนี้มันวิ่งช้าอุ้ยมันไม่มันไม่ได้วิ่งช้าอ๋อคือมันชนเราทีหนึ่งปุ๊บแล้วมันจะแบบว่ามันจะช้าลงนิดหนึ่งเลยโอ้โหยี่สองทีแล้ว โอ้โหนดีวมัจะเข้าประตูไม่ได้เฮ้ยตายเฉย ij. เดี๋ยวเดี๋ยวป็นตัวเดิมตัวเดิมเดี๋ยวป็นตัวเดิมกันพี่อยากรู้ว่ามันจะเข้ารูตรงประตูได้หรือเปล่าเออเธาวิ่งอู้เออเควิ่งบนดิวิ่งบนดิยื้อเวลายื้อเวลาอะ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 ะทางไหนทางไหนทางไหนเอ้ยทางไหนทางไหน เอ้ยผ่ายแล้วโดนตุยตูดซ้ายขวาอมาดิวิ่งหลบหลบ27วิแล้วครับผม30สิบวิโวตัวนี้ต้องทำเวลาให้ได้1นาที6วิมันถึงจะผ่านด่านนะเนี่ยโอ้ยเป้ไม่จะผ่านด่านปลดล็อกตัวละครโ <c oughs> อ้ยพึ <c oughs> ่งก่อนนิดนึง14บีวิแล้วจะ50วิแล้ว ห้าสิบวิโอเคอีกโอ้วหอีกสิบหกวิอีกสิบหวกว,กวิก็จะปลดล็อกตัวละครแล้วมีตัวอื่นอีกไหมยอยากได้คุณยายอะ่ะทำไงวะนี่ไงนี่ไงนี่ได้คุณยายแล้วปุ๊บคุณยายจะแบบโหดขนาดไหนวะโอ้โห หน้าใหญ่อย่างนี้เข้าประตูไม่ได้ดิใช่ไหมแต่กูวิ่งไปก็อยู่้ังหน้าเราเฉยอู้เนี่ยวะจีหลังเราปะเนี่ยโอ้โหทางไหนวะเนี่ยมันอยู่ทางไหนวะ พี่หาไม่เจอมันอยู่ที่ไหนครับผมโอ้โหอยู่ข้างหลังเรานี่เองโอ้ทางตันโอ้ตันตันตะดานตันตัน,ต,น,ต,นตายได้โห่สี่สิบเจ็ดวิไม่เกินหนึ่งนาทีทีเดีมีเกินหนึ่งนาทีแค่ครั้งเดียวเนี่ยมีตัวอะไรอีกวะเนี่ยอ่ะตัวนี้ไหมเห็นเขาแบบคนนี้แบบดังในติ๊กต็อก ทำไมมันทำไมมันเงียบจังเฮ้ยทำไมคนนี้เงียบจังเฮ้ยบั๊กเหรอไม่เอาจะมาบั๊กแบบนี้ไม่ได้เราเราเป็นคนแบบไม่ชอบขี้โกงเอ้าเขาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยเอ้าทำไม ทำไมเขาไม่ยอมมาทุกคนเอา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 กระตุกด้วยเอาอยู่ดีกระตุกเฉยเฮ้ยค้างเหรอเอาค้างวะเนี่ยโอเคเวลาเดินแล้วเฮ้ยสี่สิบวิแล้วเนี่ยใครอุ้ยนี่มาแล้วหูยหมาเร็วด้วยทุกคนออ้โหโอ้โหเจ็บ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 ตัน โอ้โห oh, หลบเสาไม่ได้เสาเล็กเกิน Let God. Let God. ตายห้าสิบ โอ้โหถ้าสมมติว่าเราทิ้งห่างอ่ะได้เวลาเยอะเลยเนี่ยโอเคนะครับผมสําหรับเกม n e ก b o t เนาะก็เป็นเกมคล้ายๆกับแนวของ g m o d นั่นแหละเพราะว่า g m ม d มันมีโหมดนี้เลยนะแบบโหมดวิ่งหนีผีนะครับผมก็มีหล,หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยลองเล่นแล้วก็อาจจะเคยเห็นคลิปที่เขาเคยเล่นกันนะครับผมแล้วอยากลองเล่นก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับผมลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเป็นไฟ apk นะครับผมไฟลเล็กๆเ,เองแล้วก็ติดตั้งง่ายๆนะไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหมใ่